สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวชาแนล มา จะทำการหมักเนื้อนะคะ เนื้อวัวค่ะ ใส่เครื่องไว้แล้วค่ะ แล้วแต่คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะเป็นเนื้อวัว1.5 กิโลเนาะ ก็จะมีข้าวแช่น้ำข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำเด้อ ข้าวแช่น้ำ เหนียวแช่น้ำเนาะ ค่ะ เอาตรงนี้แหละได้แล้วโอเค เนื้อเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีข้าวที่แช่น้ำเนาะมีเกลือมีพริกไทยเนาะพริกไทยผงค่ะพี่น้อง มีซีอิ๊วขาว มีผงนัวค่ะเหมียวชาแนลก็จะเอาใส่ ในชามใหญ่เด้อค่ะเด้อ ถาดเล็กคลุกบ่ได้ค่ะพี่น้องถาดเล็กคลุกบ่ได้ เนื้อนะคะพี่น้องค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ใครที่ไม่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยนะคะต้อง ทำวิดีโอส่ง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดู ให้กำลังใจค่ะ ทำการหมักเนื้อวัวค่ะ จะไปตากแดดค่ะวันนี้แดดจ้ามากเลย แดดจ้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เลยเอา จากการหมักเนื้อซะเลยค่ะไม่รู้ว่านัวบ่ ก็จะชิมดูอีกครั้งหนึ่งอยู่เนาะ เอาเกลือมาใส่จักหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้องค่ะ เติมลงไป เพิ่ม บอกว่านัวนะคะ เหมียวชาแนลมาค่ะพี่น้องค่ะ ภูมิทัศน์ก็จะประมาณนี้เด้อ ถาดตักเนื้อค่ะพี่น้อง ได้ถาดตักเนื้อมาแล้วเนาะ เนื้อที่หมักเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ที่จริงเหมียวหมักแต่เช้าแล้วล่ะครั้งหนึ่ง เพิ่มเติมก็คือซีอิ๊วขาวเนาะ ให้หอม ซีอิ๊วขาวอะไรนะ เห็ดหอมค่ะพี่น้อง จะได้หอมเห็ดหอมจักหน่อย เดี๋ยวเหมียวชาแนลจะตากเนื้อแล้วค่ะ แป๊บหนึ่ง พ่อบ้านเพิ่นมักค่ะ พ่อบ้านมักกินเนาะค่ะเนาะ ให้ทำก็ทำได้ ตากสักสองแดดค่ะพี่น้อง ตากสองแดดก็พอ ถ้าแดดจัดๆเนาะ จะอร่อย ถ้าตากแดดเดียวก็ทานได้แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะ แต่เหมียวชาแนลนี่ชอบสองแดด แดดเดียวกลัว เหมียวชาแนลชอบแห้งๆค่ะ ตากเนื้อเนาะค่ะเนาะ เนื้อที่ได้มา 2 โลค่ะ 2 โล พูด 2 โลเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อวันนี้ ไผอยากก็มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ บ้านเหมียวชาแนลค่ะ เหมียวชาแนลกำลังตากเนื้อแห้งจ้า มีพริกไทยใส่เข้าไปด้วยเนาะ พริกไทยผงเด้อค่ะพี่น้อง เหมียวชาแนลใส่ให้ดับกลิ่นหน่อย มีข้าว ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวสุก ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วค่ะพี่น้อง เหมียวชาแนลเอามาใส่แช่น้ำเนาะ แช่น้ำก่อน ทำแบบโบราณค่ะ สมัยก่อนแม่เพิ่นทำให้กินเนาะ อาจจะเป็นสมัยเป็นเด็กเนาะ รู้สึกว่ามันอร่อยมาก แล้วแต่คนมักดอกค่ะพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ เพิ่นเอาแบบสมัยใหม่เนาะ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยเม็ด แต่บ้านเหมียวไม่ชอบพริกไทยเม็ดค่ะ ก็เลยไม่ใส่ ใส่พริกไทยผงเนาะ ใส่แล้วแต่ใจชอบ ใส่ถาดหนึ่งพอดี ดีไปแล้วพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้หาถาดใหม่ เสร็จแล้วจ้า หนึ่งถาดค่ะพี่น้อง ตะแกรงเหล็กแบบนี้เหมียวจะมีอันเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวเหมียวจะเอาตากแบบโบราณเนาะ เอากระด้งค่ะ กระด้งห่างๆ มาตากค่ะ เสร็จแล้วจ้า เนี่ย เอาไปตากเด้อค่ะเด้อ พี่น้องค่ะ ไปตากแดดบนหลังคาค่ะ หลังคาหน้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ไลฟ์นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ทำงานส่งเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่มารับชมบ้านเหมียวชาแนลนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เหมียวชาแนลมาตลอด เนื้อค่ะ เอาเนื้อไปตาก วันนี้ทำเนื้อแดดเดียว แต่ว่าเหมียวจะทำเป็นสองแดด <laughs> ถ้าแดดจัดก็ทำแดดเดียวเนาะ ดูก่อน ดูตอนเย็น ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่รับชมบ้านวิดีโอเหมียวชาแนล ขอบคุณน้ำใจงามนะคะ